เดี๋ยวให้ไปถ่ายก่อน
ขอรูปเดียวจะไปแล้ว
อ่ะแชมป์คนใหม่ครับ 118 ราชดำเนินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม
เอาเสน่ห์เข้าเลย
แชมป์ร้อยสิบแปดราชดำเนินครับ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับเพื่อนๆครับ
เอาเอาแล้วครับ เอาเสน่ห์เข้าไปเลยเอามีอาชงอาชีพไหม
อ่ะสวัสดีครับน้องชาย โอ้ตอนทำสำเร็จละ
ครับ
ตั้งใจมากไหมไฟต์นี้ตั้งใจมาก
ไปนี้ตั้งใจมากครับ
ซ้อมมานานไหม
ซ้อมนานครับซ้อมตั้งแต่ต่อยช่องเจ็ดสิบ
ถึงถึง เออ
พักแล้วก็ซ้อมต่อเนื่องเลยครับ
เออ นี่เป็นการชิงแชมป์ครั้งแรกของเราเลยไหม
ครั้งแรกของของเราครับ
แล้วได้เวทีมาตรฐานเลยเนาะ
ครับ
เออ วันนี้นี่เราพอใจเกมของการตัวเองปะ
ก็พอพอใจครับ
ครบยกเนี่ยมั่นใจมากไหมว่าชนะ
ก็มันมั่นใจครับเราเดินทำทุกยกครับ
เออ คิดว่าได้ได้ลูกไหนบ้างที่ที่ทำให้เรามั่นใจ เราได้ลูกไหน
ก็หมัดแล้วก็เตะแล้วก็เข่านี่แหละครับ
อืมแต่แต่เสียแค่ลูกล้มแค่นั้นเองแต่อาวุธมวยเนี่ย
ครับ
คิดว่าเราชนะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเวทร้อยสิบแปดเนี่ย ยังยังทำได้อีกไหม หรือว่า
ทำทำได้อยู่ครับ
บีบบีบเยอะไหม
ก็บิดนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยแต่ว่ายังยังยังป้องกันแชมป์ได้อีกหลายไฟต์
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าวันนี้ชนะลงมาแล้วอัดฉีดเยอะไหมครับ
ก็อาชีพต้นต้นสองหมื่นครับก่อนชก
สองหมื่น แล้วก็เป็นแชมป์ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยโต้นี่เป็นเส้นที่สองไหมเวทีราชดำเนินปะ
เส้นแรกนะครับ
เส้นแรกเส้น
เป็นแรก
เส้นแรก
เส้นแรก
เส้นแรกเลยใช่ไหมพี่
เป็นแรก
อ๋อ
อุ้ย
อ่าอ่าอ่า
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
อ่าพี่เอกครับเป็นไงบ้างครับฟอร์มของลูกศิษย์
ก็ลุ้นกันเหนื่อยนะครับนี่ก็เห็นตามภาพนะครับก็
เออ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 
หมดหน้ายกก็บนลกก็มาในประกันยันเสมอเรา
อ่าอ่าอ่า ครับ
แต่ก็ในส่วนลึกๆก็มั่นใจครับเพราะว่าดูว่าเราเป็นเป็นตัวเปิดเกมนะชกสนุกชกตั้งแต่
เออเออ
ยกหนึ่งก็เปิดเกมตลอดออกหมัดออกออกก็มีเสียก็แค่ลูกล้มนิดหน่อย
อ่าอ่า อ่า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 
แต่อาการมวยทรงมวยผมดูลูกน้องผมไม่เป็นรองนี่นะครับ
ครับ
ดูดูได้เปรียบด้วยครับ แต่ว่าราคาก็ยันเสมอแล้วแต่กรรมการนะครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า
ก็วัดใจเลยใช่ไหมพี่
วัดใจครับต้องวัดใจครับตรงนั้น แต่ว่ามุมมองผมมองพี่พี่ดูไม่เสียเปรียบครับเพราะว่า
อ่า
มวยชิงแชมป์เราเดินเดินทุกยกด้วย
ครับ
เดินทุกยกแล้วก็เรามาถอยแค่ปลายยกห้ายกอย่างเดียว
เออแล้วยกห้านี่พี่เอกสั่งโบกเลยไม่ต้องเข้าเลย
สั่งโบครับเพราะว่าพี่ก็เช็คแล้วว่ามวยมันชิงแชมป์แล้วเราก็เดินทุกยกเดินตั้งแต่ยกหนึ่งยันยกสี่
อ่าอ่า ครับ
แล้วก็แล้วก็สี่ยกก็ดูไม่เสียเปรียบดูเหลื่อมๆด้วยในตาตาพี่นะครับก็เลยบอกให้ลูกน้องพอแค่นั้นครับ
อ่า ครับผมแล้วฟอร์มวันนี้คิดว่าต้องไปปรับปรุงอะไรยังไงอีกไหมพี่เด็กคนนี้
ก็ฟอร์มวันวันนี้ก็ถือว่าเด็กเด็กเราโชคดีนะผมว่าวันนี้ก้าวเข้าในเกณฑ์ดีเลยตบไฟที่ต่อยช่องเจ็ดไฟก่อนก็เสียลูกวงในหน่อยวันนี้ผมก็ไปเสริมเรื่องวงในให้อาจารย์จะไปแก้เกี่ยวกับวงใน
อืมอืมอืม ครับผม ครับพี่
วันนี้ก็มาชนะในได้ก็ถือว่าแก้เกมมาดีวันนี้นะครับ
ครับอาฉีดเยอะไหมพี่ไฟนี้
อาจีก็กล่องชกที่สองหมื่นครับเดี๋ยวก็มีเสียรถบ้างทั้งหมดสองหมื่นครับ
อ๋อคงจะตามมาเรื่อย
ครับ ครับผม
อ่ะโอเค เอามีอะไรฝากแฟนมวยทั่วประเทศไหม
ก็ฝากขอบคุณครับและขอบคุณ
เอานี่ครับนี่ครับ
ๆโอ้โห
ก็ต้องบอกว่าสนับสนุนสนับสนุนตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงกันเลยดีกว่านะ
ครับ
เมื่อกี้บนเวทีเห็นเห็นร้องไห้เลย
นี่เสนเอกน้ำตาไหลเลยนะ เออแล้วให้ดีใจดีใจ
ปลื้มเลย
ต้องดีใจเพราะว่าคือเขามาจากบนบนดอยที่รับหนุนใช่ไหมแล้วก็เขาก็มาตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงอ่ะ
อืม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 
ครับ
ก็เซนเอกดันมาตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงจนถึงตัวนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปเยอะนะ
อืม ครับผม
ครับ
ได้เงินเก็บไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้
โอ้เกือบเกือบล้ำนั้นเหมือนกันครับกับ
โอ้ย
โอ้โห
ครับ
อ่ะขอบคุณใครบ้างน้องชาย
เอาเลยเอา
ก็ขอบคุณทีมงานมาชุมแล้วก็พี่เดียแล้วก็ทีมงานในเริ่มเนินนะครับ ขอบคุณครับ และขอบคุณ FC ทั่วประเทศครับที่ให้กำลังใจเพชรมงคลครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่เอกอีกรอบหนึ่งครับ ฝากฝาก
ก็ฝากนะครับกับกับไอ้ค่ายกีฬาศูนย์กีฬาห้วยต้มครับรายการทำมวยของอาจารย์สงบครับก็
ครับ
ครับ
มาต่อยมาต่อยใน
ครับ
สายเกียรติเพชรทุกตัวนะครับช่วงนี้ก็ทำมวยถือว่าคุณภาพ
ครับ
ทุกตัวนะครับแพ้ชนะนะครับ ก็มีตัวเงินจากผมแล้วก็ทีมงานหลายคนนะครับเล่นนะครับแพ้ชนะคือต้องเต็มที่ทุกไฟต์นะครับฝาก FC ทุกคนมาเชียร์ด้วยนะครับศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ
โอเคครับผมอ่ะยินดีด้วยยินดีด้วยเพชรมงคลสี่เข็มอ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
นะครับ
เดี๋ยวมายินดี
ขอรูปที่ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปเดียหน่อย
เจ้า
แต่เล็กถ่ายรูปเดียหน่อยเล็กถ่ายรูป
นี่ครับบรรยากาศหลังเกมครับบรรยากาศหลังเกมสำหรับเจ้า
ประมาณนี้ครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กัน.